สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ Genshin Impact และกิจกรรมที่ rerun กลับมานะทุกคนนะกับริเบนเออครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับ ทุกคนครับกับการสุ่มในแต่ละ world ของเราวันนี้ได้เป็นอ่าหกหมื่นนะทุกคนนะก็โอเคอยู่แลกไปเลยครับ อืมได้มา สี่สิบ เพชรแบบง่ายๆนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมตัวนี้อ่า ริเบนเราได้ไปแล้วนะครับทุกคนครับกับพลังงานนะทุกคนนะต้องไปไล่เก็บของตามจุดก่อนนะครับ ซึ่งพี่ไปเก็บมาแล้วนะทุกคนนะเราก็จะไปลุย dungeon เพื่อรับของรางวัลที่เหลือ แล้วก็กับอีกหกสิบเพชรนะครับทุกคนครับนะ ก็นี่อันนี้ดีโอเค เพราะว่ามัน teleport ไปได้เลยนะทุกคนนะถือว่าเยี่ยมยอดนะครับทุกคน อ่าเมื่อมาถึงก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะ สี่พัน แต้มเป็นหลักนะครับ เราจะเลือก สี่พัน แต้มเพื่อเอา หนึ่งหมื่นสองพัน นะทุกคนนะ นี่นะครับต้องสู้กับตัวหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมเลือกด่านก่อนนะถ้าใครมาถึงไม่เลือกด่านมันก็จะอยู่แต่ด่านแรกนะทุกคนนะเออเราก็เลือกด่านก่อนเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับเอาเวลาเยอะๆเข้าไว้นะทุกคนนะเพิ่มพลังโจมตีโล่ความเร็วเมื่อวิ่งจะใช้พลังงานเยอะก็ใส่ไปครับทุกคนครับเอาให้มาได้ สี่พัน ครับเมื่อพลังชีวิตตัวละครที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาแล้วกันครับภายในสิบวิวิ่งจะระเบิดตัวเองครับเอ่อ stamina ลดลงเนี่ยเนี่ย สี่พัน ละทุกคนเอาเรียกแค่นี้ก็พอครับทุกคนครับห้าอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับทุกคนครับกับอันนี้ที่เอาแบบเลือดน้อยสุดนะครับ ก็ไปลุยเลยครับง่ายๆนะทุกคนนะ ผ่านแบบไม่ต้องเลือกตัวละครนะทุกคน ชึบเข้ามานะครับก็ เจอฟิตสาย อี เอ็ม กันหน่อยนะทุกคนนะมาปุ๊บเป็นทำไมมีสามวงครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบนิดนึงมันคืออะไรอ่ะไอ้วงนั้นยืนอยู่ข้างในไม่ได้ เออเหมือนวงนั้นจะยืนอยู่ข้างในไม่ได้ครับทุกคนครับโจ๊ะเขาให้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็
日夜幻现，
แปะน้ำลงไปนะครับแล้วก็แปะตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนครับจงลี่กลางโล่ครับ
帮帮忙！老摇黄，
固若金汤，天动万象。
ทุกคนครับแล้วก็จงลี่ดาวตกครับ ตุ้มเขาให้ เนี่ยมีข้อเสียตรงนี้ทุกคนเออสำหรับเอเบโดถ้าวางดอกไม่ดีดอกมันจะแตกนะครับทุกคนครับโดยเฉพาะไอ้
此棋乃生之
monster ระดับบอสที่มันตัวโตๆมันจะทำลายดอกไม้ของอาเบโตได้นะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ
我们走吧。
เลี้ยงเลี้ยงไว้นิดนึงครับทุกคนครับเออเลี้ยงเลี้ยงไว้นิดนึง จงลี่กลางโล่ครับทุกคนครับไอ้กลมๆตรงกลางนี่คือน่าจะเหยียบไม่ได้นะทุกคนนะอืมแย่ละ
固若金汤。
มันเปลี่ยนตัวครับทุกคนครับมันกลางโล่
创生之宝，
แล้วมันก็พุ่งหนีเออ
翻涌吧！
ป้าบเขาให้ป้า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 ไอตัวนั้นไอตัวนั้นดูดครับทุกคนครับป้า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 อย่าลืมกลางโล่จงลี่เราเอาจงลี่มาเพื่อให้เล่นง่ายนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าลืม
拒收必去。
以断罪去，
จงลี่นะครับทุกคนครับ
休养生息。
โป้เขาให้นะครับทุกคนครับแล้วก็ปาดอกออกไปข้างนอกครับทุกคนครับแบบนี้ครับเออนี่
摇黄，
天理长驱。
คือวิธีการวางดอกที่ถูกต้อง อืมแล้วก็
云谷于此所生。
โชะเข้าไปนะทุกคนนะเออนี่ของสลับไปสลับมา วางดอกอีกทีนึง ป้าบเรียบร้อยครับทุกคนครับแล้วก็มาตีตัวนี้ต่อนะครับไอ้วงนั้นมันเคลื่อนที่ไปมาด้วยเออ
安如磐石。
วงนั้นมันเคลื่อนที่ไปมาด้วยนะครับทุกคนครับดูดิ
此乃天道。
โดนเข้าไปครับเจ็ดพันวางดอกเนี่ยวางดอกพลาดครับทุกคนครับไม่เป็นไรครับวางนกครับทุกคนครับวางน้ำครับทุกคนครับแล้วก็วางดอกใหม่ครับดีที่มัน
现身吧，别担心。
cooldown เร็วครับทุกคนครับแล้วก็
拒收并蓄。
กางโล่ด้วยครับทุกคนครับให้มันผสมผสานกันไป อืมแปะแปะแปะเข้าไปแทบจะไม่ตีไม่เข้าเลยเออแปดนาทียังมีเวลานะทุกคนนะเราไม่ต้องรีบร้อนมากครับหลบหลบเอ็มคมๆนิดหน่อยไม่รู้มันคืออะไรนะทุกคนนะ กางโล่ไว้ครับทุกคนครับ
拒收并蓄。
วางดอกไปทางนู้นครับทุกคนครับแล้วก็
黑之翼，
เจอนกเข้าไปครับโจ๊ะเข้าไปครับ
以断昼夜。
วางน้ำด้วยครับทุกคนครับ หลบเข้ามาแล้วก็ท่าไม้ตายโป๊ะเข้าให้ครับทุกคนครับและจังหวะนี้ครับ สวยครับสวนเลยครับอุ้มเข้าให้ครับแล้วก็วิ่งหลบออกมานิดนึงครับทุกคนครับแล้วก็กางโล่หน่อย
天理长驱。
อืม แปะดอกไปทางด้านนู้นนะครับทุกคนครับ
以断罪之名，
พี่จะพยายามแปะดอกไปทางด้านหลังมันนะทุกคนนะมันเวลามันตีมันตีมาข้างหน้าไงมันจะได้แบบ
休养生息。
ตีไม่โดนดอกนะครับทุกคนครับ เนี่ย ไปแล้วครับทุกคนครับลงมาตรงนี้โอ้โหโดนครับทุกคนครับจงลี่หลบเข้ามาก่อนครับแล้วก็ดาวตก
此乃天道。
ปูมก็ให้ ไม่โดนครับทุกคนครับมันไปกลางโล่อยู่นู่นแล้วครับ อ่าดูตัวต่อไปครับเป็นตัวนี้นะทุกคนนะป๊าบก็ให้นะครับทุกคนครับมันกระโดดหลบครับวางนกครับทุกคนครับแล้วก็
帮帮忙！
วางนี่ครับทุกคนครับอุ้ยเกือบตายครับทุกคนครับยืนอยู่กลางวงนะทุกคนนะฮิวก่อนครับ
山海的加护。
ป้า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 เดี๋ยวฟิตแตกครับทุกคนครับ ไม่เอานะทุกคนนะไม่ยอมให้ตัวไหนตายนะครับ อืม ฮิวเข้าไปฮิวสู้เข้าไปปล่อยให้มันยิงถล่มเราเข้ามาเออ วางดอกไปตรงไหนก็ไม่ได้ มันยืนชิดกันเกินไปแล้วก็เราก็ไม่มีที่ให้วางดอก
渴求优越。
เออคือฉือยู่ยี่ครับทุกคนครับวางตัวนี้ครับทุกคนครับแล้วก็จุกลี่กลางโล่ใหม่
安如磐石。
อืม วางดอกไปข้างหลังเราครับทุกคนครับแล้วก็ สวนด้วยท่านี้ครับทุกคนครับแตกไปครับทุกคนครับแล้วก็มันก็ล็อกเราไว้ครับทำให้เราขยับตัวไม่ได้ครับทำให้เราไม่สามารถไปตีมันได้ เอ้ยอย่างนี้ก็ได้เลยเนี่ย
震天撼地。
เออ แหม วางดอกไว้ใต้เท้าตัวเองก็ไม่ได้ครับทุกคนครับมันล็อกเราเหลือเกินครับ โอ้โห พลาดนะทุกคนนะนี่คือพลาดอย่างรุนแรงครับเอ้ยออกมาได้ละ
天理长驱。
เอ้ยขอสักทีหนึ่งไม่เข้าอีกบนกลางโลกพอดีโอ้โหนี่คือความผิดพลาดที่ ไม่น่าให้อภัยนะทุกคนนะ เออซวยกว่านี้มีอีกไหมเออพยายามอย่ายืนอยู่กลางวงมันมากเกินไปครับทุกคนครับมันมีความอันตรายอยู่ครับฟิตก็เลือดน้อยนะทุกคนนะพยายามอย่าเอาฟิตไปชนนะครับทุกคนครับเอาฟิตมาฮิวหน่อย
安如磐石。
这个
โอ้โห ฟิตโดนเปาะเดียวแตก
本皇帝。
อือหือแย่ละทุกคนฟิตแตกครับทุกคนครับมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในการเล่นละ
固若金汤。
เอ้ยตัว damage ตาย อื มีแต่น้ำเนี่ยมีแต่น้ำเนี่ยเอาเบโดมาฮิว ระวังครับทุกคนครับโล่จงลี่ไม่แข็งแรงพวกเราดันเลือกไอ้โล่ไม่แข็งแรงมานะทุกคนนะเออ ลดพลังโล่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พยายามจะไปยืนชนเหมือนตีปกตินะทุกคนนะ
此乃天道。
แบบนี้ไม่โอเคเลยนะครับไม่โอเคเลย เฮ้ยแต่ว่า เรียกออกมาได้ทุกคนเออกินยาเรียกออกมาได้ครับเมื่อกี้กดกินยามันขึ้นมานะทุกคนนะเพราะฉะนั้นฟื้นฟูกลับมาได้โอ้ยอย่างนี้สบายล่ะเออสบายแล้วล่ะ เอายาฟื้นฟูพลังชีวิตมาใช้นะครับทุกคนครับ ชิปเขาให้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ จัดการด้วยกินไก่เข้าไปนะครับ เงียมเงียมเงียมนะทุกคนนะเออไหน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 ละก็เข้ามาแล้วก็กินสลัดสลัดอะไรนิดหน่อยเข้าไปนะครับทุกคนครับเพิ่มพลังโจมตีได้อีกนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ เออ เอาสิวางดอกไปทางด้านนู้นครับทุกคนครับ
云谷
กลางโล่แล้วอย่างนั้นเหรอ อืม นกมาเออ ฮิวไว้ อ่ะตีเข้าไปครับตัวไหนต้องตีตัวแมงกะพรุนนะทุกคนนะ ตีตัวแมงกะพรุนนะครับ stamina ไม่มีครับระวังหน่อยครับกลางโล่ด้วยครับทุกคนครับดาวตกไปครับ
天动万象。
โป๊ะเข้าให้นะครับ วางดอกใหม่ครับทุกคนครับวางทางด้านนี้ครับทุกคนครับ ตีเข้าไป ชาร์จ โป๊ะเข้าให้อุ้ยโดนอีกแล้วครับไอ้โหโล่จงลี่ไม่แข็งนี่คือแบบ
固若金汤。
มันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะเออใช้ท่าไม่ตายไปนี่แหละทุกคน ร่วงสิ อะไรอะอะไรอะมันอยู่ตรงไหนครับทุกคนครับพี่อ๋อมันอยู่ตรงนู้นโอ้โห มองหามันไม่เจออีกเฮ้ยวันนี้เล่นผิดพลาดเยอะ
拒收并蓄。
เออ เออจัดการมันออส ออสจัดการมัน ออสจัดการมันมันมาละมันมาละทุกคนมันกลางโลกแล้วก็ดาวตกใส่
天理长驱。
อืม เข้าหรือเปล่าเหมือนจะไม่เข้า
拒收并蓄。
เออเหมือนจะไม่เข้าออสยิง
一如小姐所愿。
จียู่สูยี่ครับทุกคนครับน้ำเข้ามาน้ำเข้ามากลาง พลังชีวิต หลบครับทุกคนครับเออสวย กลางโล่เข้าไปพอดีครับทุกคนครับวางดอกทางด้านนี้ครับทุกคนครับแล้วก็ตีสวนกลับออกมาครับเออโดนอยู่ครับทุกคนครับแล้วก็ดาวตกเข้าไป
天动万象。
เออสวยครับทุกคนครับนกมาพอดีครับทุกคนครับ เออ
沧海之约。
จังหวะนี้ครับทุกคนครับ สวนใส่เลยครับทุกคนครับแตกพอดีครับบอกเลยครับ เรียบร้อยนะทุกคนนะได้มาแล้วครับ สี่พัน <laughs> โอ้โหทุลักทุเลจริงๆแหม อ่ะมาดูครับทุกคนครับ สิ่งที่เราได้มาก็จะได้ของรางวัลครบเรียบร้อยนะครับทุกคนครับเพราะว่า ด่านละ สี่พัน เท่านั้นนะทุกคนนะเป้าหมายนะครับแบบง่ายๆเลยนะแล้วก็ได้เพชรมาอีกหกสิบนะครับ เออ เรียบร้อยนะทุกคนนะเรียบร้อย อ่า ใกล้จะตู้ใกล้จะบินละพี่ขอไปที่จงลี่เลยแล้วกันนะทุกคนนะ ขอเร่งนิดนึงขอเร่งนิดนึง เออไม่ได้อิโตะก็ขอให้ได้โกโร่ เออมาสักตัวหนึ่งเถอะเออโกโร่สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ อืม มาดูกันนะครับทุกคนครับตอนนี้ตู้อิโตะนะทุกคนนะเหลือเวลาอีกเจ็ดวันเท่านั้นนะครับกับอ่ามีอยู่ประมาณห้าโรนะทุกคนนะ เฮ้ย โกโร่โกโร่ เอ้ยโกโร่ถือหอกอีกละ โอ้โหทุกคนเกินนะครับเนี่ย ซี หก เกินไปแล้วนะทุกคนนะได้เป็นขยะมาแทนนะครับโอ้โห บอกแล้วว่าไม่อยากจะได้เซียงหลิงมันก็ยังลงมาอีก เอ๊หรือมันอยากให้พี่ได้อาวุธวะ ไม่ก็เสียดายตัวละครแต่ว่า ลองเคลียร์ดูทุกคนเผื่อโลเดียวออกนะทุกคนนะมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แหละ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ อืม โหลดข้อมูลทุกคนอย่างนี้ต้องโหลดข้อมูลครับ ทดสอบพรสวรรค์ นี่ โหลดข้อมูลอิโตะออกมาก่อนทุกคน เรียกร้องความสนใจ ช็อต โอ เป็นยังไงล่ะความเกรงนี้มัดงัวพิฆาตโป๊ะเขาให้อืม เขามาโหลดแค่นี้แหละทุกคน ไอ้ตู้นี้พี่ได้แต่เซียงหลิงรัวๆเลยอะแบบ นี่คือเวลาเราเล่นเกมใดเกมหนึ่งไปได้นานสักพักหนึ่งแล้วครับทุกคนครับเออที่เหลือมันจะเริ่มมีความเกลือเพราะว่าตัวมันจะซ้ำเกิน limit แล้วไงเออ ตัวมันจะเริ่มซ้ำแบบเกิน limit ครับทุกคนครับมันก็จะแบบเออมันเกลือล้วนๆเลยนะทุกคนนะ โอ้โห ไม่ได้แล้วล่ะ แม่ตู้นี้เป็นตู้ที่เจ็บช้ำ เออมีทั้งบาบาร่ามีทั้งเซียงหลิงแล้วก็ได้ทั้งสองอย่างด้วย
蜥蜴尾巴、
อืมแย่เลยครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
胡椒、青龙，还差点什么才能调出能喝到同等价位的酒呢？嗯。